สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบล BANGPU จังหวัดปัตตานีนะคะ หนึ่งในสถานที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม และเสน่ห์ท้องถิ่นที่ไม่เหมือนใคร
ใช่เลยค่ะ เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับกิจกรรมสุดพิเศษ ทั้งการล่องเรือ ชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน และไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ เราจะพาทุกคนไปชิมอาหารพื้นบ้าน อาหารเด็ดๆเลยค่ะ
เราไปกันเลย
พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง พี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน พี่จะพาน้อง
หลังจากที่เราลงเรือมาสักพักนะคะ เรามาลองชิมนาซีอีไดกัมปงนะคะ มี
เมนูวันนี้มีอะไรบ้างคะคุณซัน
อันนี้มี ยำผักกูดนะคะยำผักกูด แล้วก็ไข่เจียว เซตผักลวกนะคะ บูดูกับน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ ปลาทอดนะคะ แล้วก็ในส่วนไฮไลท์ของงานนี้นะคะก็คือ
แกงปลา
แกงปลานะคะแกงเหลือง
แกงเหลือง
แกงเหลืองปลานะคะ
แกงเหลืองปลานี่ถือว่าเป็นอาหารท้องถิ่นในภาคใต้เลยนะคะ
หมดที่พูดมานี้นะคะ คือเสน่ห์ของอาหารภาคใต้นะคะ แล้วก็ได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ด้วยค่ะ
ที่นี่ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมีระบบนิเวศที่ดีงาม นี่เลยค่ะ
กินข้าวไปด้วยชมบรรยากาศสวยๆไปด้วย very good เลยค่ะ
ฟินสุดๆเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นอาหารพื้นบ้านภาคใต้นะคะ วันนี้เราจะมาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือแกงเหลืองนะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ อาหารแบบรสชาติแบบกลมกล่อมมากเลย ที่นี่ก็จะเป็นกินข้าวกับมือเลยนะคะ จะเป็นแบบว่า ภาคใต้ภาคใต้ท้องถิ่นท้องถิ่นเลยนะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ มาชิมกันเยอะๆนะคะ
อันนี้ที่กินอยู่ก็จะเป็นผักกูดนะคะ ทุกคนยำผักกูด
และจุดนี้นะคะ จุดที่เราอยู่นะคะ ก็เป็นป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพร
นี้วิวพระอาทิตย์ตกสวยมากเลยค่ะทุกคน
ใช่แล้วเนี่ยตามปลาสุด
ที่นี่ไม่ใช่มีแค่ต้นโกงกางนะคะ แต่มีสัตว์ต่างๆ แล้วก็มีนกโบยบินบนท้องฟ้าสวยงาม
การล่องเรือในป่าโกงกางที่นี่ให้ความรู้สึกเงียบสงบและเต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ สองฝั่งคลองรายล้อมไปด้วยต้นโกงกางสูงใหญ่ กิ่งก้านแผ่ปกคลุม สร้างร่มเงาเย็นสบาย ระหว่างที่เรือลอยไปตามสายน้ำ จะได้เห็นนกโบยบินไปมาเหนือท้องฟ้า สีสันของมันตัดกับฉากฟ้าใส กลายเป็นภาพที่สวยงามและน่าประทับใจ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้ซึมซับกับความงามของธรรมชาติอย่างแท้จริง
และจุดที่เราอยู่นะคะ ก็เป็นแหล่งศูนย์รวมของนกกระยางค่ะ นี่เลย บรรยากาศนกกระยางกำลังบินกลับเข้ารังค่ะทุกคน
หลังจากได้ล่องเรือชมวิวธรรมชาติและเพลิดเพลินกับภาพสวยๆของนกที่โบยบินเหนือท้องฟ้า ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับบ้านแล้ว ทริปนี้เต็มไปด้วยความประทับใจ ทั้งบรรยากาศที่เงียบสงบ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และความงดงามที่หาดูได้ยาก ถ้าคุณอยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ด้วยตัวเอง ต้องมาลองสักครั้ง และคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนดิฉันค่ะ
จริง อะไปไม่ไปไม่ น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระ
กูดกลับแล้วนะคะ
สำหรับคลิปชวนท่องเที่ยวภาคใต้ของกลุ่มพวกเรานะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ
วันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว่าอ้อว่าอ้อ